น้องชิมด้วยกันทุกคน น่ารัก ใดๆแล้วคนโก้ก็บอกวิธีถ้าใครไปเที่ยวหรือไปอะไร เวลาไปกินน่ะให้เข้าร้านดีกว่าอะไรอย่างนี้เหมือนที่เราพูดนั่นแหละเหมือนที่ผมพูดนั่นแหละ เดี๋ยวพูดก็เดี๋ยวทัวร์ลงนะ นั่นแหละ ก็ น้องเขาแนะนำมา <laughs> ประสบการณ์จริงไงเขาก็แนะนำใครไปเที่ยวก็ให้ระวังทุกที่แหละ ไม่ใช่แต่ที่นู่นที่ไทยก็เหมือนกันเวลากินเวลาซื้ออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบต้องดูนิดนึง ก็ต้องบอกต่อเนาะอะไรอย่างงี้คือแบบประสบการณ์โดยตรงจากผู้ประสบภัยอุ๊ยไม่ใช่ผู้ไปเที่ยวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมาเขาแนะนำมา ดูความแบบว่าแล้วก็ช่วยกันรีวิวนะ คือแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะนึกออกปะ พูดมากก็ไม่ได้ จะไม่กินก็ กระไรอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เชลชวนชิม ชิมกันนั่นแหละฟังเอาเหอะฟังน้องๆเอา
จะลองกินอีกทีนึง ไม่เราจะลองมาย้ำดูว่ามันเป็นยังไงสองคน เอาตอนนี้บัวใสๆเลยใสๆนี่ ใสๆเลยใสๆเลย เฮ้ยต้องทำให้เห็นทำให้เห็นเสียตัวจ้ะ เอาอันนี้ เอาลองดูบัวใส่เหมือนกันเนาะ ก็วางมันอย่างนี้ทุกวันเนาะมันจะไม่ให้เหม็นไม่มีกลิ่นได้ยังไงเลย เอา ได้เลย no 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 thank you
มุดตัวปากใช่ไหม
หนึ่งสองสามไป ผมยังสัมผัสได้ว่ามันยังมีกลิ่นอยู่ขนาด ไม่เก็บเอา ซีฟู้ดบ้านเรามาให้เนี่ยกลิ่นแรงๆนะเนี่ยซีฟู้ดอ่ะ
มันไม่มีสมิธดิห้อง เขาไม่สมิธดิ
เขาเนี่ย บอกให้เขาดอกแต่เนี่ยว่าเขาก็บอกด้วยว่าระวังมันไม่ครบด้วยนะ รวมๆแล้วถ้าคนไทยจะมากินที่นี่แนะนำมาเข้าร้าน กว่าที่จะมานั่งกิน นี่เราบรรยายมัน เราคอมเมนต์มันไม่ถูกไม่มีถูกไม่ผิดเนาะ
ใช่
เราแล้ว
ตามความรู้สึกตามความรู้สึกของเรา
นะครับเราไม่ได้ว่าเขานะ
ก็อยู่
มันก็ได้จริงด้วย คือบอกว่า อาหารเราสั่งมันต้องเยอะ พี่เจี๊ยบก็ใส่อยู่แต่เราได้แค่นี้ถูกไหม เนี่ย
มันไม่สมกับตัวที่เราเลือกเลยนะ
ใช่แล้วพี่ป๊อปเดินไปดูเมื่อกี้ ตัวที่เราเลือกยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย นะครับเข้าร้านดีกว่าเข้าร้านกินสบายๆดีกว่าให้ไกด์มาเข้าร้าน ใครที่มา แต่ FC เขาอาจจะเก่งกว่าเราก็ได้เข้ามาบ่อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็น
แต่ไม่กินไม่กิน อะไรนะพี่เบสเอาให้หมดเหรอ
ฮะ
แก่ไหมมันหมดแล้วไป ก็จบการบรรยายเป็นเท่านี้ อะไรนะ ชิมทุกคนเนาะแล้วมึงเนี่ยไอ้เจี๊ยบก็กินเนาะ
เออใช่ใช่
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน
อืม
เป้าหมายว่าจะเดินไปซื้อกุ้งเผา แต่ได้เจอตรงนี้มาเฉย แต่ก็ดีครับเราสั่งกุ้งเผาแล้วเขาไม่เอามาให้เรา
กุ้งมังกรเหรอ
กุ้งมังกรเผานะสองตัวนะตัวขนาดนี้นะ
อ่า ใช่
สองตัว
เอาตัวนึง
ที่ก็ที่เราถ่ายไงแต่เขา ไม่เผาให้เรา โอ้ยมากินกันกินไงกันโว้ย กินเพราะสำนีว่าเอา
ชิม
แล้วเมื่อกี้รู้ว่าเราเป็น
ใช่ชิมหรือว่าพราว
TikToker รู้ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์
ให้อย่างนี้เรียกว่าพราว
แต่พี่จะ กลัวว่าเราจะมาพูดมาอะไรนะอะไรเงี้ย เซยพี่บอก
ชิมหรือว่าพราว
ระวัง
อ่ะยังเหลือกุ้งอยู่เหลือกุ้งยังเหลือกุ้งธรรมดาอยู่
พราวมันน่าจะเขียน PAWN นะคะ พราว
ไปคุณลองอธิบายรสชาติ
ชิม ใช่อ่ะแล้วใช้คำว่าอะไรเนี่ย
แต่สำหรับ ผมว่ามันจะจืดๆเกินไป ใช่ไหม คิดถูกไหม
ถ้าปลาหมึกกับ ไม่ใช่เคยใช้กุ้งแล้วใช้ปลาหมึก ปลาหมึกอะไร
เขาเหลือแล้ว
สควิด
ใช่ของเราหรือเปล่า
สควิดสควิดสควิดเออ
ไม่ใช่ของเรา อันนี้คือชัดเจน 100% แล้วว่าของเรามันหมดแล้ว แสดงว่า
อาปู
เขาไม่ได้เอามาให้เราครบตามที่เราเลือก
ง่ายสุดแล้วปูเออ
ระวังด้วยใครที่จะมากิน
เข้าอยู่นะเข้าอยู่
เราพูดอะไรก็ไม่ได้ว่าที่เกรงใจเขาไม่เป็นไรเอามาให้ก็ไม่เป็นไร
โกไหมล่ะ
นะ
โก
เราไปแล้ว บอกคนไทยไว้นะเดี๋ยวคนไทยมาไปกินอยู่ร้านอาหารนะไม่ต้องมากินข้างทางกินข้างทางก็ซื้อขนมซื้อพวกไอติมอะไรเงี้ยกินธรรมดา แต่ถ้าอาหารพวกนี้มันเยอะอยู่นะราคานะ
ไม่ไกด์บอกว่าเวลาเดินตลาดแบบเนี้ยหน้าร้านกับอันที่เขาทำให้เราคนละอันกัน
ร้านกันอันนี้เขาเราก็อยากลองไงว่ามัน
อ๋อคนละอัน อันนี้เราก็มาเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต
โจ
น่าจะโชว์
โจโจจริงๆโจแล้วไม่เอาเข้ามา
<laughs>
เบส ไปจะลองกิน